ตอนนี้นะครับขบวน รถเร็วนะครับที่171โอ้ยมาแต่ไกลเลยครับเสียงหวีด โหยหวน ขบวนรถเร็วที่171นะครับต้นทางกรุงเทพ ไปทางสุไหงโกลกนะครับมาแล้ว โอ้ยเห็นหัวรถจักรนี่ เดาไว้ก่อนได้เลยนะฮะ Hitachi 4505นะครับ เดาไว้ก่อนได้เลยนะครับเห็นสีนี่ นะครับ Hitachi 45ไม่ใช่ฮะผิดคาด4517นะครับ นี่นะครับ Hitachi 4517นะครับทำขบวน กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ4517กับ4505นะครับหัวแล้วหน้าตาจะคล้ายกันนะ ที่ไม่คล้ายก็เพราะว่า4517เนี่ย สภาพหัวรถจักรยังดีอยู่นะแต่4505เนี่ยจะเป็น หัวรถจักรที่ชอบมีปัญหานะครับ ตอนนี้นะครับลอด สะพานยกระดับไปแล้วนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ นี่นะครับไปแล้วนะครับ รถเร็วขบวนที่171นะครับไปแล้ว ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับ นำในชาแนลด้วยนะครับ